ที่วันนี้สำหรับเพื่อนครูครับวันนี้ใครเนาะสวัสดีครับผม
คุณพร้อมพลันและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
สมพงษ์อุมวันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมวันนี้ลุงพร้อม on air หรือ on-site
เอา on air ครับ
on air เนาะ เอาไม่ใช่อยู่อยู่บ้านนี่เรียกว่า on-site on air เอาเติมตามปกติกันแล้วกันนะครับอาศุกร์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับหลังจากที่มีแคมป์คนงานแตกนะครับแรงงานแห่กลับภูมิลำเนานะครับล่าสุดนะครับนะก็ติดตามข่าวมานะก็มีเกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เด็ก จากศูนย์เด็กเล็กนะครับอายุ สองสาม ขวบนะครับก็ติดโควิดจากผู้ปกครองและก็ทำให้ก็ไปติดกับเพื่อนร่วมห้องสามสิบสี่คนและก็คุณครูที่ศูนย์เด็กเล็กอีกแปดคนนะครับเหตุเกิดที่ไหนเกิดที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะนั้นก็เฝ้าระวังติดตามกันไปนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนมเราก็การไม่ตกเหมือนกันนะครับทางสปปนครพนมเราก็ร่วมกับทาง ศึกษาธิการจังหวัดท่านท่านสุธีร่วมกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมและมัธยมก็เฝ้าระวังและคอยปฏิบัติตามนะครับล่าสุดนะครับในเบื้องต้นนี้นะครับทางท่านศักดาชัยไพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับก็บอกว่าในเบื้องต้นก็ได้รับการประสานให้ทุกโรงเรียนในจังหวัดนครพนมก็รวมทั้งประถมมัธยมนะครับให้งดการเรียนออนไซต์ต่อไปอีกนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งในระหว่างนี้ก็ให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆตามแผนที่จัดเตรียมไว้และก็รอรับการนิเทศจากสพมนครพนมครับนะครับหลังจากนี้ก็จะมีหนังสือจากทางจังหวัดแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นยายอาทิตย์หน้านะห้าถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมมาปิดโรงเรียนอีกครั้งก็ดูแลลูกหลานต่อไปกันนะครับนะครับอันนี้ก็คือเรื่องสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะครับก็ให้เด็กลูกหลานเราเรียนในระบบออนไลน์ on air on demand และ on hand ออกไปตัวอย่างเนาะเกิดหลานก็จะได้เรียนรู้กับคุณครูต่อไปนะครับข่าวดีอีกแล้วนะครับทางท่านธีรวัฒน์คำนวณเลขานุการของสมาคมปสนก็แจ้งข่าวดีมายังเพื่อนสมาชิกนะบุคลากรที่เป็นครูนะครับทุกสังกัดในจังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับตอนนี้ท่านประปองศิลป์เมืองสายนายกสมาคมปสนก็ได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษนะครับทางสมาคมปสนนะครับสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับเปิดรับสมัครสมาชิกที่มีอายุเกินสามสิบห้าปีแต่ไม่เกินหกสิบปีนะครับเปิดรับสมัครช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดต่างๆก็ติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานปสนกันแล้วกันนะครับทีมงานของปสนไม่ว่าจะเป็นน้องปุ้มหทัยรัตน์วงศ์กาฬสินธุ์น้องสุดารัตน์ผาอ่อนและก็น้องรจนาธัญผลนะครับยินดีที่จะให้ข้อเสนอแนะข้อแนะนำสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ต้องการอยากจะสมัครนะครับหรือจะโทรไปที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สาม ก็ได้นะครับก็ปกติก็เปิดรับสมัครอยู่แล้วนะครับก็คือบุคลากรที่เป็นข้าราชการครูนะครับที่อายุไม่เกินสามสิบห้าปีก็เปิดรับสมัครได้ตามปกติแต่ถ้าเกินสามสิบห้าปีแล้วต้องเอาตรงนี้เท่านั้นนะครับทางท่านปริญญาธรเสนานะครับก็บอกว่าจะมีการประชุมสัมมนากิจกรรมแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สำนักงานสกสคนครพนมนะครับในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งขณะนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกเราได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจะลงทะเบียนเท่าไหร่น้องเอ็มบอลก็คงจะแจ้งยอดมานะครับปิดท้ายรายการหน่อยกันแล้วกันนะครับฝากไว้ว่าใครจะรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับกรณีที่มีบัตรเงินกู้นะครับที่วางกระจายเต็มหน้าบ้านเต็มถนนอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ทราบว่าใครจะรับผิดชอบนะครับพอตื่นมาก็ไม่รู้ใครมาวางอะไรไว้หน้าบ้านแล้วเพราะนั้นก็น่าเสียดายนะกระดาษสวยๆอาจจะเป็นไปได้ก็วางกันแบงค์พันมาสัก กระสอบก็น่าจะดีนะครับเอาแค่นี้แหละครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับอ่าขอประทานอภัยเสียงอาจจะรบกวนหน่อย
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันศุกร์สุดสัปดาห์
ประทานอภัยเสียงอาจจะรบ
อ่าตอนนี้ทางเขตพื้นที่นะครับทั้งมัธยมทั้งสปปนครพนมเขตหนึ่งนะครับก็ชัดเจนแล้วว่ามีการขยายเวลาการเรียนที่โรงเรียนนะครับหรือว่าออนไซต์นะครับไปถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด นะครับสปปนครพนมเขตสองก็ต้องรอความชัดเจนนะครับทั้งจากเขตพื้นที่ นะครับแล้วก็จากศึกษาธิการจังหวัดนะครับก็คงจะมาในวันนี้วันพรุ่งนี้แหละนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นคุณครูนะครับในช่วงนี้ก็ เตรียมงานเตรียมการสอน นะครับหรือว่าติดตามงานที่มอบหมายลูกๆนักเรียนไปนะครับในการเรียนที่เรากำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น on hand on demand on air นะครับก็ขอให้มีการเคลื่อนไหวกันก็แล้วกันนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยท่านประธานภูวินโพธิสาขาตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ สาร เขาเรียกว่าข่าวสารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับออกมาแล้วเป็นฉบับที่สามประจำเดือนมิถุนายนกรกฎาคม นะครับปกก็เป็น พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณนะครับพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับยี่สิบแปดกรกฎาคม นะครับท่านประธานภูวินนะครับได้ พูดถึงว่าในช่วงของการ ระบาด ระยะที่สามของโควิด สิบเก้า นี่ก็ยังไม่ได้ทุละทุละทุเลาเบาบางลงนะครับพี่น้องก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับที่สำคัญก็คือ ต้องฉีดวัคซีนนะครับมีหลายช่องทางภาครัฐนะครับได้สื่อสาร นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากท่านอยากจะแจ้งถึงสมาชิกก็คือการเตรียมเกษียณอายุราชการ นะครับขอให้วางแผนการใช้จ่าย นะครับท้ายที่สุดท่านประธานภูวินลงในสารบอกว่าก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับให้ทุกท่านได้มีความสุข นะครับอันนี้เป็นสาร ฉบับใหม่ของสหกรณ์ทรัพย์ครูนะครับได้รับเมื่อวานนี้ทางไปรษณีย์นะครับเอาเราก็จะมาสอดแทรกใน รายการนะครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครู นะครับเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับวันนี้วันพระ วันพระแปดค่ำนะครับแรมแปดค่ำเดือนแปดปีฉลูนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับท่านบอกว่าผู้ใดเจริญเมตตาเป็นนิจนะครับ ไปที่ใด ย่อมมีแต่คนเมตตาช่วยเหลือ ยามมีภัยก็แคล้วคลาดปลอดภัย เหตุเพราะไม่คิดสร้างเวรพยาบาทกับใครนั่นเองนะครับศัตรูหมู่มารจึงอโหสิกรรมให้ก็ด้วยอำนาจแห่งการเจริญเมตตาโดยแท้ วันพระวันพระก็ต้องมี เรื่องของภูเก็ตเป็นไงท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับเปิดแล้วนะครับเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับคาดรายได้โอ้โหนะครับสามรายได้แตะ เก้าพัน ล้าน นะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากต่างประเทศนะครับที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยครบสองเข็มนะครับเข้ามายัง จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเอาก็คงว่า <laughs> ก็คงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับท่านนายกนะครับทราบข่าวแว่วๆมาบอกว่ามีอะไร <laughs> มีผู้โดยสารติดเชื้อด้วยเอายังไงก็ต้อง ดำเนินการนะครับเป็นมาตรการเป็นมาตรฐานไป นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ท่านนายกพูดไว้นะครับจะเป็นอย่างไร พูดถึงการคลายล็อกสิบกิจกรรมรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งโรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทนะครับสองห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้ฮอลล์เปิดตามเวลาปกติยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกมเครื่องเล่น ร้านเกมแล้วก็สวนสนุกที่งดการให้เล่น สามร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่ มิได้มีลักษณะคล้ายสถานบริการนะครับให้นั่งทานในร้านได้ภายในเวลาที่กำหนด จำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกา นะครับสี่ก็คือร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆ ห้า สนามกีฬายิมฟิตเนสแบดมินตันเปิดให้บริการได้ตามปกติและการจัดการแข่งขันได้โดยจำกัดผู้เข้าชม หกร้านเสริมสวยร้านตัดผมเปิดให้บริการได้ตามปกติ เจ็ดโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียดนะครับโต๊ะพูล หรือการเล่นที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับเล่นได้ระหว่างเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาแปดร้านเกมคอมพิวเตอร์เกมออนไลน์เปิดดำเนินการได้ตามกฎหมายกำหนด เก้าโรงภาพยนตร์มหรสพสวนน้ำเปิดได้ตามปกติยกเว้นสวนสนุกเครื่องเล่นประจำที่ หรือเครื่องเล่นแบบเคลื่อนที่กลางแจ้งนะครับให้เปิดได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สิบ การรวมกลุ่มทำกิจกรรมสังสรรค์จำหน่าย บริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่สาธารณะชายหาดสวนสาธารณะให้ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด นะครับที่สำคัญก็คือห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มนะครับเกินสองร้อยคน นะครับผับบาร์คาราโอเกะยังไม่เปิด นะครับ ข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตนะครับอ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ชมข่าวก็เห็นโอ้นักท่องเที่ยวมาทันทีเลยนะครับ อพอเปิดก็มาทันทีเลย อ้าวนะครับ มาที่ ท่านนายกว่าไงท่านนายก อ๋อท่านนายกพูดถึงชาวภูเก็ต ขอให้ชาวภูเก็ตภูมิใจที่ได้ร่วมกันทำภารกิจชาตินะทั้งประเทศ ทั้งประเทศดูท่านอยู่ และเป็นกำลังใจให้ท่านครับนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเมื่อวานนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคม นะครับแน่นอนนะไม่ใช่เฉพาะ คนไทยนะครับทั่วโลกนะครับจับตาอยู่ พูดถึงสถานการณ์โควิดแล้วนะครับโรงเรียนอนุบาลนครพนมนี่นะครับของท่านผอ.ปรีชาจิรพัฒน์พงศกรนี่ก็ได้ทำประกาศเผยแพร่ไปทาง เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่า โรงเรียนอนุบาลนครพนมแจ้งหยุดโรงเรียนเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมอีกหนึ่งอาทิตย์ว่าง่ายๆตามนโยบายคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครพนมนะหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง นะครับพูดถึงการปิดแล้วนะครับหลายจังหวัดนะครับก็มีการปิดทางอุดรเพื่อนฝูงที่ส่งมาทางไลน์ทางอุดรทางหนองคายทางอุบลแต่ว่าอุบลราชธานีของท่านดร.วุฒิศักดิ์เนี่ยนะครับ ก็มีการ ก็มีการปิดเป็นบางแห่งนะเป็นบางแห่งเป็นบางโรงเรียน จากกรุงเทพธุรกิจนะครับตอนนี้แม้แม้ว่าจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับเวียดนามนะครับเศรษฐกิจเวียดนามขยายตัวสวนทางสามชาติเอเชีย ถูกหั่น จี ดี พี นะยังโตไม่หยุด ศรีสงครามเรานะครับ ข้อมูลประชาสัมพันธ์อินโฟกราฟิกจากที่ทำการอำเภอศรีสงครามบอกว่าผู้ป่วยชาวอำเภอศรีสงครามที่ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากจังหวัดอื่น ผู้ป่วยที่มีอาการ หากประสงค์อยากย้ายมาพักรักษาตัวที่อำเภอศรีสงครามนะครับก็ให้ติดต่อที่ สาธารณสุขอำเภอศรีสงครามหรือเบอร์ท่าน หัวหน้าสาธารณสุขนะครับนายกามนิตมงคลเกตสาธารณสุขอำเภอศรีสงครามหมายเลขโทรศัพท์ นะครับศูนย์ หกหนึ่งศูนย์สองสามแปดสามสามแปด นะครับหรือว่าท่านปรีชาคำกรลือชา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ นะครับห้ามเดินทางมาเองโดยพละการโดยเด็ดขาดนะครับนี่ต้องต้องต้อง ภายใต้เขาเรียกว่าภายใต้หมอนะครับหมอจะต้องดำเนินการ เอาเช็คดูราคาทองราคาทองเป็นไงครับจาก พี พี ที วี บอกว่า จากเมื่อวานนี้นะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมทองแท่งทองแท่งทองแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทขายออก สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณนะครับบวกห้าสิบบาท นะครับฐานภาษี สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทขายออก สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้ยใครมีทองนี่ <laughs> เอาไปขายซะไปยังบ่สิหาเงิน นี่ก็เป็นข่าวใน Post Today นะครับบอกว่าสตงนครพนมยังไม่ได้รับ ร้องเรียนปมสร้างศูนย์โอท็อปสามสิบล้านทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์โอ้ยนะครับนี่ก็ นายกต้อนรับนักท่องเที่ยวเที่ยวบิน เอส คิว เจ็ดสามหก สิงคโปร์ภูเก็ตในโครงการภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์ ผู้นำประเทศลงไป ต้อนรับเองเลยเนี่ยโอ้นะครับก็ถือว่า นะครับให้ความสำคัญนะ นะครับท่านนายกให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย มาดู จีนนะครับประเทศจีนเมื่อวานนี้ก็เป็นครบรอบนะครับร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่สร้างประเทศ จีนพัฒนาเยอะเลยนะครับจีนเปิดสัญจรทางด่วนข้ามทะเลทรายยาวสุดในโลกเต็มรูปแบบโอ้โห เริ่มแล้วนะครับปักกิ่งรับหยวนดิจิตอลจ่ายค่ารถไฟ ใต้ดิน นะครับสีจิ้นผิงของจีนนะครับบอกว่า ชาวจีนจะไม่ยอมให้กองกำลังต่างชาติรังแกกดขี่และจับเราเป็นทาสนะครับจากการปราศัยของสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนนะครับในโอกาสครบ หนึ่งร้อยปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน <coughs> ขออภัย พอพูดถึงเรื่องทองคำแล้วนะครับ ทันข่าวลงทุนนะครับบอกว่าข้อดีข้อด้อยของการลงทุนในทองคำอืม ลงทุนในทองคำจุดเด่นจุดเด่นจุดเด่นมีอยู่ห้าข้อนะครับก็คือสร้างกำไรเมื่อลงทุนถูกทาง นะทั้งแบบซื้อก่อนแล้วค่อยขายหรือขายก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับบางร้านให้บริการ สองสภาพคล่องสูงซื้อง่ายขายคล่อง สามเป็นการกระจายการลงทุนที่ดี สี่ ตัวแทนในการสะสมความมั่งคั่ง ห้าเป็นหลักประกันและเพิ่มสภาพคล่องยามฉุกเฉินนะนี่คือจุดเด่นของการลงทุนด้วยทองคำนะครับจุดด้อยจุดด้อย จุดด้อยก็คือข้อที่หนึ่งนะครับซื้อร้านไหนต้องขายร้านนั้นนะครับเพราะถ้าขายต่างร้านนะครับจะถูกหักค่าตรายี่ห้อ สิบถึงยี่สิบบาท โอ้ครับต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับจุดด้อย สามก็คือผลตอบแทนระหว่างที่ถือครองไม่ชัดเหมือนการฝากเงินหุ้นกู้และหุ้นสามัญที่ได้ดอกเบี้ยหรือเงินปันผล สี่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับอ่านี่ก็ทันข่าวลงทุนนะครับรู้ไว้ไม่ตกเทรน นะครับก็มีหลากหลายข่าวสารนะครับที่เรานำมาฝาก โอ้รถยนต์มาใหม่นะครับรถยนต์มาใหม่ตีตลาดกระเจิงเลยนะนี่กระจุยเลยนะนี่ รถยนต์ค่ายต่างๆต้องปรับตัวนะครับเพราะว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับออกรถมานะครับรุ่น Haval เอช ซิก Hybrid นะครับอือนะครับ โปรประเภทโปรนะรุ่นโปรเขาเรียกว่ารุ่นโปรในหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทส่วนรุ่นท็อปนะครับเรียกว่าอุลตร้าหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเอา แข่งกันมหาโหดแน่งานนี้นะครับใครเป็นใคร นะครับเขาเรียกว่าบริการหลังขายบริการก่อนซื้อนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนี่โอ้โหนะแข่งขันกัน เขาเรียกว่าแข่งขันด้วยการให้บริการนะทุกค่าย นะครับทุกค่ายก็จะต้องมีการปรับตัวปรับตัวไม่ปรับตัวนี่ก็แย่ นะครับมาจากอินโฟกราฟิกรักษาใจนะครับสามนาที mindfulness นะครับฝึกสติพัฒนาสุขภาพจิตใจ นะครับเราจะฝึกสติพัฒนาสุขภาพจิตใจอย่างไรก็คือหนึ่งนั่งในท่าที่สบายๆเก้าอี้สัมผัสพื้น <coughs> ขออภัย สองมือวางที่ตักแล้วหลับตาสามค่อยๆโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกสี่เปลี่ยนมาโฟกัสที่หัวไหล่ของตัวเอง ห้าเปลี่ยนมาโฟกัสที่ใบหน้าของเราบ้าง หกเปลี่ยนตำแหน่งการโฟกัสแบบนี้เรื่อยๆนะครับจดจ่อ จดจ่อกับปัจจุบันรู้อะไรที่เกิดขึ้นนะครับในใจเรา อ้าวพลาดไม่ได้แล้วนะครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับวันเสาร์น้อยนะครับกับการเชียร์ฟุตบอลรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็คือฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้วันที่ศุกร์สอง <coughs> วันศุกร์ที่สองกรกฎาคมนะครับห้าทุ่มนะครับสวิตเซอร์แลนด์พบสเปนช่อง เอ็น บี ที เอช ดี ส่วนตีสองนะครับตีสองเบลเยียมอิตาลีนะครับวันเสาร์วันพรุ่งนี้สามกรกฎาคมนะครับห้าทุ่มเช็กพบกับเดนมาร์กนะครับตีสองยูเครนพบกับอังกฤษนะครับอ้าวเชียร์เชียร์เชียร์ <laughs> เชียร์อยู่แล้วนะครับฟุตบอลเขาเรียกว่าเป็นของชื่นชอบชื่นชอบ เอา ปิดท้ายด้วยข้อคิดนะครับจากปากเป็นเอกบายโค้ชหญิงนะครับลักษณะ นะครับลักษณะของผู้นำที่ดีนะครับสิบข้อนะครับมีอะไรบ้างครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้บริหาร นะครับหรือคนที่เป็นผู้นำในทุกประเภทเลยนะครับสิบลักษณะของผู้นำที่ดีก็คือหนึ่งไม่พูดจาเสียดสีคนอื่นสองไม่แขวะ สามควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี สี่ไม่โยนความผิดให้คนอื่นห้าไม่ชักสีหน้าเวลาพูด หกไม่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดเจ็ดรับผิดชอบคำพูดตัวเองพูดแล้วทำให้ได้ แปดนะครับสื่อสาร นะครับอย่างมีประสิทธิภาพเก้าเป็นผู้ฟังที่ดีสิบ นะครับสิบก็คือกล้า นะครับกล้ารับผิดชอบนะครับในสิ่งที่ทำ เอาก็ยังมีต่อเนื่องอีกนิดนึงนะครับสำหรับข้อเท็จจริงพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับข้อมูลที่เป็นความคิดนะข้อมูลที่เป็นความคิดเนี่ยรายได้วิทยาฐานะครูจะลดลง ข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับไม่มีมาตราใดกล่าวถึงการยกเลิกค่าวิทยาฐานะ ข้อมูลที่เป็นความคิดจะตัดคำว่าวิชาชีพชั้นสูงออก ข้อมูลที่เป็นความจริงคงคำว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับแล้วก็ใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ข้อมูลที่เป็นความคิด ครูจะไม่ใช่ข้าราชการแล้ว ข้อมูลที่เป็นความจริง ให้มีกฎหมายที่มีหลักประกันความเป็นข้าราชการหรือความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมาตราสามสิบห้า ข้อมูลที่เป็นความคิดเอื้อเอกชนเอื้อเอกชนข้อมูลที่เป็นความจริง กำหนดต้องไม่ให้เอกชนมุ่งหากำไรมาแบ่งปันกันนะครับมาตราสิบห้านะครับจากภาพ ข้อมูลจากพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับจากเว็บไซต์สุจริตไทย ดอท คอม นะฮะ เอาละครับปิดท้ายด้วยจริงๆนะครับ Future Trend Future Trend ปิดท้ายบอกว่าหยิบความโกรธหยิบความโกรธเป็นโล่ ใช้นิสัยโมโห มาลับคมดาบ เหตุใดอารมณ์ร้อนจึงทำให้เราแข็งแกร่งนะครับอ้าวความโกรธก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับโมโหเป็นประโยชน์ถ้าใช้ให้ถูกต้องถูกทางเนาะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ